ษ
เออโซเออโจ๊กเออโซเอออะไรวะ
ใช่ใช่ใช่
ผมขอโทษผม
งง
ผมขอโทษผมขอโทษผมผิดไปแล้ว
กูอีกแล้ วกูอีกแล้ว
มา เหมือนจะไม่สิเป็นเป็นตัวอะไร
ไม่เห็นวะ
ไม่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 เห็น แต่ว่าขาแมงมุมมันขึ้นผมอะ
อ๋อ
อุ้ยมาไวมากเลย
ไม่มีล็อกเครื่องแหละไม่มี
ไม่มีไม่มี
ตัวอะไร วะกูอยู่กลางแมปนะเครื่องเครื่องตรงถนนเลย
ปั่นอะไรไม่ปั่นปั่นตึกเครื่องตรงถนนเลยนะโคตรน่ากลัว
เออ
ได้ไม่ได้นี่
ผมปั่นคนเดียวในใต้ดินนะพี่
เฮ้ย
ตัว
ไอ้
ขอบคุณ
อะไร
ปอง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 เดเรตเดเรต
มากเลย
เออเดเวทเดเวท
ป่งโป้งเหรอโอเคโอเค
เจอโทเทมเจอโทเทม
โทเทมไฟเหรอ
โทเทมอะไรอะ
อ่าไอที่มันเป็นหัวกะโหลกอะ
ก็ปกติอะ
โทเทมธรรมดา ถ้าไฟก็คือเดินไวอะ ไม่ก็อันนั้นอะ
อุ้ย ไข่นี่ไข่ครับเนี่ย
ทั้งวันไกลทั้งวันมีของทั้งวัน
บอกเลยนะ skill การ
อยู่ไหนอะไกล
อะไรวะ skill check กากลงไปเยอะมากเลยนะ
อยู่อยู่อยู่กลางกลางกลางถนนเลย ไม่เอาผมแล้วไม่เอาผมไม่เอาผมไม่เอาผม เอาผมยังไม่เอาผมอยู่ยังเอาผมอยู่ยังเอาผมอยู่
โอเคโอเคได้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 ยาวอยู่
อุ้ย
วิ่งบนบ้านแล้วกูกรีดนะกูปั่นไฟอยู่บนบ้านนะ
เดี๋ยวผมปั่นอยู่กับใครเนี่ย
ยังเอาผมอยู่ยังตามผมอยู่ กระทืบไหมไหมไม่ไม่ทืบทั้งวันนะ ไม่ทืบทั้งวันนะทืบละ
เออ ทั้งวันเลยกายทั้งวันเลย
พี่คำนั้นไม่ใช่คำคำที่น่าพูดเท่าไหร่
เฮ้ยเขาปั่นไฟอยู่ด้วยกันเหรอ เฮ้ยปั่นไฟอยู่ใกล้ๆพี่เนี่ยพี่อยู่บนบ้านน่ะ
กระทืบอีกแล้วไอ้เหี้ยสองไม้แล้วที่หมาย
อ๋อโอเคโอเค
เออสวัสดีครับสวัสดีสองคนใครวิ่งตามกันวะเหี้ย
เอา <laughs> เจอกันนะ
แผ่นที่สามนะผมแผ่นที่สามนะผมแผ่นที่สามนะ
เปจังวะ
ชิบหาย แสบกูแตกแตกอ้า
เออ
ได้เลยวะ
ไม่เป็นไรได้เครื่องนึงได้เครื่องนึงพอใจละ
โอ้อยู่ข้างหน้าพี่วะ เกือบแล้วเกือบสองเครื่องเกือบสองเครื่อง เครื่องพี่จะเสร็จแล้ว
เฮ้ย
ลูกนี้น่าจะเอาเอ้ยเอาฮิวเร็วฮุกไอฮุกฮุกแล้วหยิบฮิวเร็วมา
เฮ้ยเรามาฮุก
ผมมีผมมี
น่าได้อยู่แหละ
ใกล้ใกล้ใกล้เลยเมื่อกี้ใครอยู่อ่ะ มันป่งโป่งหายไปแล้ว
หายจริง
วิ่งก่อนมา
เอ้ยเดี๋ยว เร็วไปไหม้
โอ ยผมมี
ช่วยไวไปไหม
ไอ้เหี้ยไม่เอาแทงหลังมา
อ้าวสวัสดีโซใช่ไหม
สวัสดีครับ
เหยียบแล้วเหยียบเหยียบไม้เหยียบไม้เหยียบไม้
ทำไมช่วยเร็วจังเลยอ่ะ
เอ้ยผมเก่งอยู่แล้ว
เฮ้ยเหี้ย
อยู่ข้างล่างใช่ปะ
ใช่ผมได้ฮะตัดหน้าไปทีนึง
อ่าเสร็จแล้วเหรอ
เอาเอา
เชี่ยไม่ได้
ไปสิ
เอาเอาเอา
เอาแทงหลังมา
ไปบล็อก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 
ใครใจดีถอนเสาให้ก็ได้ฮะ
ทันปะวะ
ไม่ทัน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 
บอกได้ทีนึง
<laughs> เฮ้ยไม่ทัน ดูเว้ยดาเมดาเน่ เอ้ามันไปไหนอะ
ผมต้องไปนะไม่น่าทัน
เอาเลยฮิวเลยฮิวเลยพี่ฮิวเลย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 
เอาไปเอาไปไกลเอาไปไกลเอาไปไกลมันเฝ้านะเดี๋ยวมันเฝ้าเดี๋ยวมันเฝ้า
สวัสดีครับ
ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้อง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 ฮิวกันก่อนฮิวกันก่อนฮิวกันก่อน
ฮิวฮิวกันเลยฮิวกันเลยฮิวตัวเองอยู่
เอ้ยโกเฮียแล้ว
เห็นนะมันเห็น
มันมี Nurse เหรอ Nurse Calling เหรอ
ขอบคุณครับไปแล้ว
สลับตัว
กายกายวิ่งมาวิ่งมาตรงที่พี่โดนตีอ้าวไปไหนแล้ว
สลับโต มามา
เอ้าสวัสดีโซ
มามานั่งมานั่งมานั่ง อีกนิดที่เสร็จละโอเค
โซ อ้าว
<laughs> มันจะเสร็จแล้วไง
ซ่อมไปเลย
ฮิวก่อนนะฮิวก่อน
ซ่อมไปเลยพี่ซ่อมไปเลย มันเฝ้ามันเฝ้า มันเฝ้ามันเฝ้า
กายอยู่ไหนกายกายมาฮิวกายมาฮิว
ผมอยู่ในบ้านผมอยู่ในบ้านใกล้ๆผมผมเอากล่องมา
ฮิวฮิวบ้านใกล้
นี่มาตรงบ้าน
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันปกโป้งแถวนี้
เดี๋ยวพี่ค้นกล่องก่อนนะ
ๆได้ได้
แม่งเอ้ยเสร็จสองเครื่องมันแตกแตกละไอ้กายจะแตกละเสร็จสองเครื่อง
มันไปแล้วพี่
อืมมีใครอยู่ปะ
เมื่อกี้ก็ช่วยไว
เฮ้ยมันอยู่มัน
อุ้ยเหี้ย
เกิน
อยู่มันอยู่มันอยู่มันอยู่
ไอไอไกลไกลไกล
มันอยู่มันอยู่มันอยู่
ถ้า อุ้ย
ผมวิ่งผมวิ่งรอได้ผมวิ่งรอได้ผม
อยู่อยู่กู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 
ไล่พี่ปะ
อะไรอยู่เนี่ย
ใช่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 
พี่กำลังไป พี่มีฮิวไวไวจัดจัดด้วย อ้าวไม่ทันละ test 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 test
ไม่ ว่ะ เทรดเทรดเทรด
อุ้ยแหลกแหลกเจอฆาตกรแล้วกูแหลก
ไล่ผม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 
มันจะเอาให้ตายอะน่ะ ใช่
ไปไปเลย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 
อ้าวพี่กาย
บล็อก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 
ไม่ต้อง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 
ไม่ได้ไม่ได้มันจะตายมันจะตายมันจะตาย
ไม่คุ้มไม่คุ้มไม่คุ้ม
พี่มีต้องบล็อกอ่ะผมบล็อกไม่ได้
ไม่
ไม่คุ้มไม่คุ้ม
ไอ้กาย โอ้กายอ้าว
เชี่ยผมไม่ได้เอาแทงหลังมาไอ้เชี่ยกูเอาไอ้นี่มาทำไมในย่อไว้กูเอา ก็ขนนกมาทำไมเนี่ย
เดี๋ยวนะแถวนี้ไม่มีที่ให้คุณเล่นเหรออ๋อเนี่ยมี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 
อื้อหือ
มีอยู่ไม้หนึ่งตรงที่ผมโดนฮุกแรกอ่ะ
อะไร
เกมบายพาโรดี้วะ
เฮ้ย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 นางกระทืบ
พี่กาย
ไม่นะกูชิกายโดนเกง
ไม่เป็นไรพี่ผมชินแล้ว
กูจะไกลกูจะไกลโดนเกง
ไม่ผมตายผมตายผมตายไม่ผมไม่ตายคนแรกผมผมผมตายคนแรกในเรื่องปกติถ้าผมตายคนสองคนสามไม่ไม่ปกติละ
What พี่หลง พี่หลงผีวะเมื่อกี้ พี่เบลอ พี่หยุดให้มันตีพี่งง ปั่นไปเลยปั่นไปเลยพี่เฟสแรก อ้าวกูนึกว่าปั่นไฟ ป่งบงไปแล้ว
อ้าวเครื่องนี้เสร็จแล้วเหรอ
เจอแล้วน่ะเจอแล้วน่ะ เจอแล้วน่ะ
วู้
ลากไปที่อื่นลากไปที่อื่น พีทมาพีทมา
เอาเอาจริงๆนะนี่ยังไม่รู้เลยว่า เครื่องอยู่ไหนกันบ้างอันนี้คือลากไปที่อื่นอยู่ป่ะ
เครื่องปั่นไฟมีตรงกลางถนน
คืออยู่อยู่หลังอยู่หลังพี่อยู่หลังพี่เครื่องนึงนั่นน่ะหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปช่วยพี่มิ้น
มันไปเฝ้าอ่ะพี่
ตรงที่แกเดินมา เออมัน
มันกลับไปเฝ้าอ่ะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว เดี๋ยวผมฮิวให้ก่อน
จิ้มไว้ก่อน
อุ้ยเชี่ย
ผมมีผมผมหยิบฮิวเร็วมา
ตกลงมันเฝ้าหรือ
เฮ้ยมันมา
ไปทางอื่น
ไม่เฝ้า
มันมา
ไปทางอื่นไปทางอื่นไปทางอื่นทางอื่น
เอ้า
โอเค
ฮิวฮิวเลย
ฮิวเลยฮิวเลยฮิว
ไอ้ติดรถ
ฮิวเร็วมาก
ฮิวเร็วไม่ ก ฮิวเร็ว
มันจะมาแขวนพวกนี้อ่ะ
มากไปแล้ว
ต้องบอกแล้วเปล่าต้องบอกแล้วเปล่า ต้องบอกให้เจแล้วเปล่า
อะไรอะไร เอาดิ
เอาเลยเอาเลยหลุดวะหลุดวะ
โอ้ยโอ้กดไดฮาร์ดแล้วทำไมไม่ติด
โอเค
เออหลุดหลุดหลุดไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มีฮิวเร็วอยู่มีฮิวเร็วอยู่
อยู่เลยอยู่เลย
ดึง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 
มันตามมามันตามมา
วือ
อยู่เร็วมา
เอ้า
วือ
มันฟาดก่อนโอ้ย
วื
กลับมากลับมากลับมากลับ
กลับแล้วกลับแล้วกลับแล้ว
ไปแล้วพี่
มากลับมากลับมา
อวือ
หวืด
มีฮิวเร็วอยู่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 
อะไร
อยู่เร็วมา
มีฮิวเร็วอยู่
อยู่เร็วม
เอาเฮ้ย
วือ
ไม่มีที่ให้กูเล่น
าก
เดี๋ยวนะ
วือ
มีไม้ตัวที่พี่ล้มเมื่อกี้
มันมาพี่มันมามันมา
วือ
เดี๋ยว แล้วฉันจะไปยังไงอ่ะ
จะไปแล้ว
วิ่งสิ
ฉันจะไปยังไงอ่ะ
มา
แวบโอ้มันไม่มองกู เธอมันหลอบฉัน ฉันมันหลอบเธอ มีสองดาวที่เปล่งแสงรอบตัวเอง
พี่ปั่นไฟตรงนี้นะโซตรงที่พี่โดนอ้าวโซ โซ
อะ
อ้าว โซไปไหน
มัน มัน มันบังไม้อ่ะ
ไม่ทันละอันนั้นมันน่าจะแขวนตรงมันน่าจะแขวนตรงนั้นแหละ
เห็นเพื่อนล้มแล้ว
เฟสแรกปะ มันจะมาแขวนตรงไหนน่ะ
ไม่รู้
สองพี่สอง
สองแล้วมั้ง
เอาสองเหรอดูแขวนนู่นเลยมันกลัวโดนบล็อก ป่งปงมาแล้วอะ
ป่องป่อง
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
No!
เอ้า
อ้าว
ไอ <laughs> ปล่อยมือเฉยเลย
ปุ่มปุ่มพังแหละ
ไม่พี่ผมจะเปลี่ยน
เฮ้ยมา มามา
ผมจะเปลี่ยนนิ้วแล้วมันไปกดค้าง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ป่งโป่งมาแล้ว ตามโซตามโซ
ได้เลย skill ไม่มี skill ทั้งวันนะบอกเลยตัวเนี้ย
เครื่องนี้พี่เอาเสร็จแล้วนะ กระทืบไม่แรงกระทืบไม่แรง ไม่เอากระทืบแรงมามึงมึงร้องอ่ะ
โทเทมแล้วไง โทเทมแล้วไง
มีไหนเครื่องกลางแมปปะแล้วก็ฝั่งโน้น
เธอมันรอบฉัน
หลุมเอ้ยหลุมเกิดหลุมเกิดหลุมเกิด
ฉันมันรอบเธอ กูว่ากูตายแน่ๆเลย
โอ้ย ได้แต่กล่องพยาบาลนะลู เหลือคือเหลือเหลือห้องใต้ดินเหลือห้องใต้ดินพาเปิดเจอนั่นนะ ห้องใต้ดินอยู่ตรงนู้น
เธอมันหลอบฉัน ฉันมันหลอบเธอ
โซ โซมาเล่นที่บ้านห้องใต้ดินทำไมโซ
สอง
เห็นแล้วด้วย
มาหากูแล้วมาหากูแล้วหันมาหากูเลยหันมาหากูเลย
<laughs> ตายห่าด้วยกัน
ไม้นี่ผมเล่นไปแล้วมั้ง
ไม่มีอะไรให้กูเล่นเลย เออ ไม่มีอะไรให้กูเล่นเลยโอ้โหโล่งเลยโล่งเลยโล่งจัดเลย
ตอนนี้ผมตอนนี้ตอนนี้ผมไม่เคยมาเอ้ยตรงนี้ผมผมผมแตกตรงนี้แหละ เฮ้ย
お前はもう死んでいる。何？
เอ้ย
เฮ้ย วัก ฆาตกรบินได้
เกิดอะไรขึ้นวะเมื่อกี้กูงง
เอ้ยเชี่ย
เฮ้ยก่อเหี้ยแล้วโอ้ยไม่ทัน
เอาอีกขอที
อ้าว
เจ้าเจ็ดสิบสองก็ไม่ทันแล้วเมื่อกี้
Recovery ไปไม่ช่วยอะไร
ไม่เนอะโซะคานไปหาลุง
พี่โซพี่โซมันมีหลุมนี่พี่เห็นหลุมอะไรใช่ไหมใกล้ๆนั้นอ่ะ
อ่ะฮะ
ผมเห็นผมเห็นผมเห็นใกล้ๆใกล้ๆพี่อ่ะ
โอ้เย็ดเคขอบคุณมาก
ซ้ายไปซ้ายไปซ้ายออกซ้ายออกออกหลังออกหลังสวนไปพี่
ป่ง
นี่นะ
ไม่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 
มันไปหา
ออกทางออกทางเมื่อกี้ออกทางเมื่อกี้
โอ้และชาตินี้กูจะถึงไหมเนี่ย
มันป่งป่งไปหาแล้ว
ตรงไปซ้ายตรงไป เอานี่หน้าบ้านเออข้ามไปข้างหลังเออผมขอโทษ
อ่ะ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 
ผมนึกว่านี่หลังบ้าน
เมื่อกี้
มีคนเก่ง
กูชิเก่ง
นี่มันกูชีเก่งกูจะเก่งพรือ
อย่าหาเจอเลย อุ้ยแมวเด่นด้วยแมวเด่นน่ะ
มองมาที่เรา เขามองมาที่เราเขาอยากได้
อุ้ยยะ
ก็เนี่ยอยู่ข้างหน้าเนี่ย
อยากได้คุณ
มันหาท่อมันหาท่อมันหาท่อ
โอ้โห
มันจะกระทืบท่อ
น่ารัก สุดๆไม่นะ
มันจะกระทืบท่อ
กูไปก็ได้ กูไม่มีอะดรีนาลีนด้วยแหละ ผมไปก็ได้ครับผมไม่อยู่แล้วครับโอ้โหจะดักหน้ากูอะไรหลายรอบเลยมึงอะ
เดินเป็นวุ้น
หรือว่า killer ตัวนี้เป็นบุญวะ
มันจะกระทืบท่อหรือเปล่าแบบว่าเราคานไว้ถึงปุ๊บกระทืบปั๊บอะไรเงี้ย
โอ้โห มันให้กูทรมานเสียด้วยกูปล่อยให้เลือดกูหายไปเลยได้ไหม
นี่
เอาจริงไม่ได้ยินเสียง
ตรงไปเลยตรงไปเลยตรงไป
เฮ้ยเหมือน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 ได้ยินเสียงท่อเรียบร้อย
ท่อแล้ว
ตรงนั้นเลยตรงนั้นเลย
ใช่พี่ได้ยินเสียงท่อกำลังจะบอกเหมือนได้ยินผีกระทืบพอดีเลย
ฮะกูปล่อยจอยเลยแล้วกัน
<laughs>
อยู่อย่างใกล้เลย
อืมเฟสแรก
โอ้โหแล้วเฟสแรกด้วยนะกู อ่ะ
หลุดฮกชอไปดิ
อ๋อ
หลุดฮกชอ
อืม
ลืมไป เกมมันปรับแล้วนี่คนสุดท้ายยังไงก็ตาย
ป่งป่ง
มันไม่ให้กูแม้แต่กระทั่งแบบ ดึงตะขอออกอะ <chuckles>
ดูมันดูมันเคาะดูมันเคาะ
ขายไอติมเหรอไอเวน
เออขายติม ฮันแน่ดูคลิปจบแล้วใช่ไหมคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดกระดิ่ง และกด subscribe ให้พี่มินด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย